หนังสือเสียง คลับคนคิดบวกยามเช้า สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขอรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือที่พี่อ่านแล้วเนี่ยทำให้เราเริ่มต้นที่จะตัดสินใจลงมือทำทันทีค่ะ ซึ่งหลายๆ ครั้งค่ะ หลายๆ ครั้งและหลายๆ คนด้วย ที่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เริ่มต้นจากการเรียนรู้ก่อนค่ะ ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แต่หลายคนค่ะ เรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เรียนรู้ไปตลอดค่ะ แต่ยังไม่ตัดสินใจลงมือทำสักที ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณไม่เริ่มต้นลงมือทำความสำเร็จมันก็ไม่เกิดค่ะ เพราะว่าความสำเร็จใด ๆ ก็แล้วแต่เกิดจากการตัดสินใจลงมือทำทั้งนั้น หลายคนเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้และเรียนรู้ ไม่มั่นใจตัวเองในการตัดสินใจเริ่มต้นทำสักที ความไม่มั่นใจนี่แหละค่ะทำให้เราเรียนรู้ไม่หยุด แล้วเราก็ไม่เริ่มต้นลงมือทำค่ะ พี่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคิดว่ามันเหมาะมากๆสำหรับใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่ตอนนี้ตั้งใจจะทำสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ แต่ยังกลัวยังไม่กล้าลงมือทำยังรอความสำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำค่ะ หนังสือนี้จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ในการที่จะเริ่มต้นลงมือทำแล้วตัดสินใจสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เขามีด้วยกัน ห้า บทนะคะ แต่ว่าพี่จะขอรีวิวแค่บทที่หนึ่งค่ะ บทที่ทำให้เราตัดสินใจลงมือทำนั่นเองค่ะ นักเขียนเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าคุณคานางาวะอากิโนริ ซึ่งเป็นนักธุรกิจนะคะ เขียนหนังสือเรื่องคนชนะทำแล้วแก้ คนแพ้มัวแต่คิดแล้วไม่ได้ทำค่ะ พี่หมูขออนุญาตที่จะนำเรื่องราวที่ทำให้เราเกิดการตัดสินใจในการลงมือทำมาแบ่งปันกันค่ะ หลักๆของหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขียนไว้ว่าชีวิต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดได้ด้วยการลงมือทำ หนังสือเล่มนี้เขียนอยู่สองเรื่องค่ะ เกี่ยวกับการลงมือทำนะคะ เรื่องแรกก็คือการ input input คืออะไร input คือการเรียนรู้ การอ่านหนังสือ การฟัง podcast อะไรก็แล้วแต่ที่คุณใส่เนื้อหาความรู้เข้าไปในสมองในร่างกายคุณค่ะ เรียกสิ่งนั้นว่า input หมดเลยนะคะ เช่น เช่นเราใช้เวลาเรียนหนังสือเป็น สิบ สิบ ปีค่ะ บางคนก็จบปริญญาตรี บางคนก็จบปริญญาโท ระหว่างที่เราเรียนค่ะ เราก็ไม่มีผลงานในเรื่องของการทำงานสักทีค่ะ อันนี้เรียกว่าเรา input เข้าไปอย่างเดียวเลยนะคะ หลายคนค่ะ เริ่มตัดสินใจที่จะทำธุรกิจหรือทำออนไลน์ ก็จะซื้อคอร์สแรก ซื้อคอร์สที่สอง ซื้อคอร์สที่สาม ซื้อคอร์สที่สี่ ซื้อไปแล้วเรียนไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันยังทำไม่ได้หรอก ฉันยังไม่เก่งพอ ฉันยังไม่สมบูรณ์แบบ ฉันยังเริ่มต้นไม่ได้ ฉันต้องเรียนอีก ฉันต้องเรียนอีก และเรียนซ้ำๆค่ะ อันนี้คือเรียกว่า input นะคะ นักธุรกิจท่านนี้บอกว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดก่อนคือ output output คืออะไร output คือการลงมือทำก่อนค่ะ แล้วค่อยเรียนรู้ ลงมือทำไปก่อนแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เอาไปลงมือทำแล้วก็เรียนรู้ค่ะ คือท่านเห็นว่าการลงมือหรือลองทำก่อน มันจะเป็นที่มาของความสำเร็จได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยเขียนไว้ว่าชีวิต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดได้ด้วยการลงมือทำ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการลงมือทำเรื่องไหนบ้างอย่างไร ที่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้น่าสนใจค่ะ คุณเคยได้ยินกฎหมื่นชั่วโมงไหมคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนเก่งคนที่สำเร็จมากที่สุดในเรื่องนั้นๆนะคะ เฉพาะเรื่องนะคะ คุณต้องทำเรื่องนั้นๆให้ผ่านหมื่นชั่วโมงไปก่อนค่ะ คุณถึงจะเป็นคนเก่งอันดับหนึ่ง และถ้าสมมุติว่าคุณทำไม่ถึงหมื่นชั่วโมง คุณก็อาจจะเป็นได้แค่อันดับที่สอง หรืออันดับที่สามตามมาค่ะ กฎหมื่นชั่วโมงหมายถึงอะไร สมมุติว่าคุณอยากจะเป็นนักขายที่เก่งที่สุดนะคะ คุณจะต้องผ่านประสบการณ์การขายหมื่นชั่วโมงก่อนค่ะ หมื่นชั่วโมงนะคะ คุณลองคิดดูค่ะ ถ้าวันนี้คุณเรียนเรื่องการขายไป คอร์สแรกเนี่ยคุณเรียน สามสิบ วัน คอร์สที่สองคุณเรียน ยี่สิบ วัน คอร์สที่สามคุณเรียนอีก สิบ วัน สรุปแล้วคุณเรียนไปทั้งหมด สอง เดือนค่ะ ถามว่าคุณใช้เวลาเรียนไปทั้งหมด หกสิบ วัน ซึ่งแน่นอนค่ะ ต่อให้คุณขยันขนาดไหน คุณก็จะเรียนได้วันละประมาณ สิบ ชั่วโมงเท่านั้น สมมุติเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ คุณเรียนไป หกสิบ วันค่ะ ใช้เวลาไปแล้ว หกร้อย ชั่วโมง มันจะเกิดผลอะไรไหมคะ หรือมันจะมีผลงานของการขายเริ่มต้นไหมคะ ยังค่ะ เพราะว่าการเรียน หกสิบ วัน คือการอินพุตเข้าไปอย่างเดียวค่ะ คุณยังไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำ มันก็ยังไม่เกิดผลค่ะ ต่อให้คุณเรียนไปครบปี คุณก็จะใช้เวลาเรียนแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ชั่วโมง แต่คุณก็ยังไม่เห็นผลงานค่ะ วันนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มี output ก็คือไม่มีผลงานเท่านั้นเองค่ะ คุณยังไม่มีผลงานเกิดขึ้น คุณจะมีผลงานเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณลงมือทำเท่านั้น กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ เพราะกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงสำหรับความสำเร็จนับที่การเริ่มต้นลงมือทำเท่านั้นค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งในงานขาย หรือคุณอยากเป็นคนเก่งในงานใดงานหนึ่งก็แล้วแต่ คุณเริ่มต้นนับกฎหมื่นชั่วโมงที่การลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆค่ะ ถ้าคุณทำวันละ สิบ ชั่วโมง คุณจะทำผ่านหมื่นชั่วโมงได้ ก็ต่อเมื่อคุณทำงานนั้นอย่างน้อยที่สุดประมาณ สาม ปีติดต่อกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใครที่ยังคิดว่าฉันเรียนก่อนเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยลงมือทำจะดีที่สุดค่ะ มันอาจจะเป็นจริงนะคะ ในหลักสูตรการศึกษาของของหลายๆประเทศค่ะ อาจจะต้องเรียนให้จบก่อนแล้วเริ่มต้นลงมือทำแต่สำหรับการทำงานในชีวิตจริงค่ะ ลองฟังเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ใครที่ตั้งใจว่าเรียนให้จบไปเลยก่อน ลงคอร์สสามเดือนแล้วเรียนให้จบค่อยลงมือทำค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ดีมากๆค่ะ มนุษย์จะลืมไปครึ่งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับกฎการเรียนรู้ข้อนี้ นักจิตวิทยาชาวเยอรมันท่านหนึ่ง คุณเฮอร์แมน แอบบิงเฮาส์บอกว่า ความจำของมนุษย์เป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้อย่างน่าใจหาย เขาทำการทดลองและได้ข้อสรุปว่า ความจำของมนุษย์จะเลือนหายไปครึ่งหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีค่ะ และสำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน ความจำจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณเสียเวลาไปกับการอินพุตหรือการเรียนอย่างเดียวนานๆค่ะ คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าผ่านไปหนึ่งเดือน ความจำที่เราเรียนไปเนี่ยเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ คือแทบจะเรียกว่าไม่เกิดผลอะไรเลย สมมุติว่าวันนี้คุณลงคอร์สไป หนึ่งแสน บาท เรียนไปหนึ่งเดือนค่ะ จบหนึ่งเดือนปุ๊บ แล้วคุณยังไม่ได้ทำ คุณอาจจะรออีกหนึ่งเดือนค่อยเริ่มต้นทำ หนึ่งแสนที่คุณจ่ายไปสำหรับความรู้ ถ้ามันลืมไปหมดแล้วเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้านับเป็นเงินนะคะ ง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆค่ะ เหมือนกับว่าความรู้ที่คุณเคยจ่ายไป หนึ่งแสน มันเหลือที่คุณแค่ สองหมื่น เท่านั้นค่ะ คุณเสียเวลาเปล่าหรือสูญเปล่าไปถึง แปดหมื่น ทีเดียวค่ะ หนังสือเล่มนี้ยังบอกอีกว่า ถ้าคุณแค่อ่าน ดูหรือฟัง มันจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากมายเลยค่ะ แล้วคุณก็จำไม่ได้ด้วย แต่สิ่งที่จะช่วยให้คุณจำได้ดีขึ้น เมื่อใช้ร่างกายมีส่วนร่วมด้วยในการอ่านดูฟังครั้งนั้นค่ะ มนุษย์จำด้วยร่างกายมากกว่าสมองเสมอ เลิกพยายามทำความเข้าใจทุกเรื่องด้วยสมอง ประสบการณ์เท่านั้นที่จะสร้างผลงานค่ะ คุณลองนึกภาพนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะขับรถเป็นค่ะ และไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่ง เรื่องวิธีการขับรถ คุณอ่านหนังสือเล่มนี้จนจบค่ะ ปรากฏว่าคุณยังไม่ได้เริ่มต้นจับรถหรือขับรถเลยนะคะ คุณอ่านผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เวลาคุณจะขับรถ คุณต้องอ่านใหม่ค่ะ เพราะคุณจำมันไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณแค่ไปนั่งบนรถ แล้วครูสอนขับรถก็นั่งกับคุณไปด้วย พร้อมกับเริ่มต้นอธิบายวิธีการขับรถตั้งแต่เริ่มต้นให้คุณฟัง ให้คุณเรียนรู้ไปด้วยและปฏิบัติไปด้วย พี่ถามคุณว่าใช้เวลาระยะเวลาเท่ากันค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนหรือผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ สิ่งไหนที่จะทำให้คุณเกิดการเรียนรู้ได้มากกว่า และขับรถเป็นเร็วกว่า แน่นอนค่ะ คุณจะต้องตอบว่าข้อที่สองแน่ๆ คือมีครูสอนขับรถนั่งไปกับคุณ แล้วให้คุณเริ่มต้นเลย คุณจะจำได้มากกว่า คุณจะเรียนรู้ได้มากกว่า และคุณจะเกิดประสบการณ์มากกว่านั่นเองค่ะ บทเรียนนี้คือการทำทั้ง Output และ Input ไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันจะเกิดผลมากกว่าการ Input อย่างเดียวแน่นอนค่ะ คนส่วนใหญ่ทำไมถึงเรียนไปหลายคอร์ส แล้วยังไม่มีผลงานสักที ยังไม่สำเร็จสักที อันนี้คือคำตอบนะคะว่า ถ้าคุณเรียนอย่างเดียวผลงานคุณไม่เกิดค่ะ ถ้าคุณเรียนอย่างเดียวประสบการณ์คุณไม่เกิดด้วย ถ้าคุณเรียนอย่างเดียว ทักษะคุณก็ไม่เกิดค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าความสำเร็จทุกความสำเร็จเกิดจากทักษะของการลงมือทำและทำซ้ำๆ ทำจนกลายเป็นความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องนั้นๆค่ะ คุณถึงจะสำเร็จ หนังสือเล่มนี้ค่ะ มีแง่คิดมุมมองในเรื่องของการวางแผนก่อน คิดว่าวางแผนก่อนเนี่ยจะเสียเวลาเปล่าค่ะ ลองฟังดูนะคะ ใครสนใจใครชอบแนวคิดแบบนี้ก็ลองไปทำได้ค่ะ ซึ่งไม่ผิดอะไรสำหรับคนที่ชอบวางแผนก่อน แต่ถ้าคุณวางแผนแล้วแผนมันอยู่นิ่งๆอะค่ะ มันไม่ได้ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่เกิดค่ะ การวางแผนเนี่ยที่เราชอบใช้กันบ่อยๆ คือ plan do check act นะคะ ก็คือเริ่มต้นวางแผนค่ะ ลงมือทำนะคะ แล้วก็ตรวจสอบแก้ไขเช็คนะคะ แล้วก็ถึงจะแก้ไขให้เหมาะสมค่ะ แต่หลายหน่วยงานหรือหลายคนค่ะ plan นานเกินไป คือวางแผนแล้วก็วางแผนแล้วก็วางแผนค่ะ มันไม่ถึง do สักที มันไม่เริ่มต้นลงมือทำสักที ง่ายๆนะคะ ถ้าคุณวางแผนเตรียมตัวเรื่องวางแผน คิดเรื่องวางแผน เขียนแผนไป โดยที่ใช้เวลา สาม เดือน กับอีกคนหนึ่งค่ะ เขาแค่คิดนิดหน่อย วางแผนนิดหน่อยแล้วลงมือทำไปก่อน แล้วก็กลับมาวางแผนใหม่แล้วลงมือทำ ซึ่งแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้แนะนำให้ใช้การคิดแบบ ไอ โอ ไอ เอฟ นะคะ โดย สี่ ขั้นตอนนี้มีที่มาจาก I ค่ะ หรือ Input นั่นเองค่ะ หาความรู้ใส่ตัวเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่จำเป็น แล้ว O เลยค่ะ Output ลงมือทำ แล้วก็กลับมาหาความรู้เพิ่มเติมใหม่ด้วยตัว I อีกครั้งหนึ่ง แล้ว F มาจากคำว่า feedback นะคะ สรุปข้อเสนอแนะเพื่อนำมาปรับปรุงค่ะ แนวคิดของหนังสือเล่มนี้ให้ใช้วิธีนี้ค่ะ แทนที่คุณจะวางแผนยาวๆ แล้วเริ่มต้นลงมือทำ คือ plan แล้วถึงจะ do แล้วถึงจะมาเช็ค แล้วถึงจะ action ใหม่อีกรอบหนึ่ง เล่มนี้เขาบอกว่า I คือ Input เรียนรู้นิดหน่อยค่ะ เอาไปลงมือทำเลย ปฏิบัติเลยให้มีประสบการณ์ และหลังจากนั้นมาหาความรู้เพิ่มเติมในลำดับชั้นต่อไปค่ะ แล้วก็เอาไปลงมือทำอีก แล้วก็ feedback ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้และลงมือทำไปแล้ว ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดจากการ feedback นั้น เอามาปรับปรุงใหม่ค่ะ ซึ่งพี่ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องดีค่ะสำหรับใครที่อยู่ในช่วงการทำงานนะคะ ถ้าคุณเริ่มต้นเรียนรู้งานใหม่ๆ เรียนรู้และปฏิบัติ เรียนรู้และปฏิบัติ แล้วก็ feedback ตัวเองในสิ่งที่ทำไปแล้วค่ะ มันน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่าการวางแผนแล้วค่อยลงมือทำในช่วงยาวๆนะคะ ซึ่งในชีวิตจริงค่ะ เราจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อเราลงมือทำเท่านั้นนะคะ เราไม่มีโอกาสสำเร็จได้เลย ถ้าเราไม่ลงมือทำ ตราบใดที่เราไม่ยอมเดินข้ามสะพานเสียที เราไม่มีวันไปถึงฝั่งตรงข้ามได้หรอก หนังสือเล่มนี้เขียนไว้นะคะ หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ติดที่คุณเก่งหรือไม่เก่งหรอกนะคะ แต่คุณติดที่คุณยึดติดความสมบูรณ์แบบมากเกินไปค่ะ คุณมองหาความสมบูรณ์แบบของตัวเองก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นลงมือทำค่ะ ในโลกของความเป็นจริงค่ะ ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนไปสักเท่าไหร่ ครั้งแรกที่คุณเริ่มต้น คุณก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามุมมองง่ายๆ ในเมื่อคุณเรียนไปสามเดือน ห้าเดือน เจ็ดเดือน ถ้าคุณทำมันครั้งแรก ยังไงคุณก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณแค่เรียนให้พอรู้ แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งค่ะ เพราะในเมื่อยังไงเสีย คุณก็ไม่สมบูรณ์แบบแน่ๆ คุณก็เอาความไม่สมบูรณ์แบบออกมาใช้ตอนนี้เลยค่ะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำสักที เลิกมองหาความสมบูรณ์แบบ แค่พอใช้ได้ก็ลงมือเลยนะคะ พี่เห็นด้วยกับประโยคนี้มากๆค่ะ เราจะเก่งขึ้นจากการพูดและเขียน ไม่ใช่อ่านดูฟังอย่างเดียวนะคะ ประสบการณ์ตรงของทุกคนเลยค่ะ เวลาเรานั่งเรียนนะคะ ง่ายๆค่ะ สมมุติว่าเราเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งไปหนึ่งชั่วโมง โดยที่เราไม่ได้แสดงความคิดเห็นเลย เราแค่จำเอาค่ะ เราเรียนแล้วก็จำเอานะคะ กับว่าเราเรียนวิชาใดวิชาหนึ่ง ช่วงขณะเวลาที่เราเรียนค่ะ เราได้มีโอกาสแชร์ประสบการณ์ เราได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวที่หลังจากครูสอน หรือ หรือโค้ชสอนเสร็จแล้วเนี่ย เราแบ่งปันมันออกมาค่ะ เราจะจำเรื่องราวนั้นๆได้มากกว่า คุณว่าจริงไหมคะ สุดท้ายค่ะ ความสำเร็จของคุณให้ใช้เวลาเป็นเกณฑ์นะคะ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงของความสำเร็จของการเป็นคนเก่ง ให้ยึดที่เวลาค่ะ หลายคนทำไปหลายครั้ง แล้วยึดที่หลายครั้งค่ะ ว่าฉันไม่สำเร็จสักที ฉันไม่สมบูรณ์สักที ฉันไม่ดีสักที ขณะที่ฉันทำไปหลายครั้งแล้ว ฉันพยายามเต็มที่แล้ว อยากฝากคำนี้ไว้ในหัวค่ะว่า ถ้าคุณพยายามเต็มที่ ลองย้อนกลับไปค่ะว่า คุณใช้เวลาในการพยายามเต็มที่นั้นกี่ชั่วโมงค่ะ ถ้ามันยังไม่ถึงหมื่นชั่วโมง คุณก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ เพราะคุณยังไม่ได้ถึงเส้นทางของความสำเร็จนั่นเองค่ะ นึกทบทวนไปถึง ไอ โอ ไอ เอฟ คุณทำซ้ำไปซ้ำมาสลับไปสลับมาค่ะ แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ หนังสือเล่มนี้มีอีกสี่บทนะคะ แต่อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นนะคะ พี่ขอรีวิวหนังสือเล่มนี้เฉพาะส่วนที่ทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจลงมือทำค่ะ ส่วนของบทที่สองจะเป็นส่วนของเทคนิคการลงมือทำพูดและเขียน บทที่สามค่ะ เทคนิคการลงมือทำการสร้าง connection บทที่สี่ เทคนิคการลงมือทำสร้างเงิน และบทที่ห้า เทคนิคการลงมือทำพัฒนารูปลักษณ์ภายนอกนั่นเองค่ะ ใครสนใจที่จะอ่านให้ครบทุกบทก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะคะ ในส่วนตัวพี่ค่ะ พี่คิดว่าหลายคนติดที่ยังไม่ลงมือทำค่ะ ก็เลยขอรีวิวหนังสือเล่มนี้ในส่วนเฉพาะของการลงมือทำค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ คลับคนคิดบวกยามเช้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับใครที่สนใจสร้างรายได้จากการตลาดแบบออนไลน์ แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี ยังติดขัดว่าฉันจะเลือกทิศทางไหนดีคะ พี่หมูมีคอร์สเรียนฟรีค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจ สามารถทักมาหาพี่หมูได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ครูพี่หมู เค อาร์ ยู พี เอ็ม โอ โอ ค่ะ ใส่แอดด้วยนะคะ เวลาพิมพ์ค่ะ ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนและพร้อมที่จะแบ่งปันค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์